การทำเกษตรเนี่ยมันเป็นทฤษฎีสามขา นะครับ มันเป็นทฤษฎีสามขา มันมีระหว่างพืช นะฮะพืช สิ่งแวดล้อม นะฮะแล้วก็ศัตรู นะฮะศัตรูพืชนะฮะก็คือโรคและแมลง นะครับ นะครับ อันนี้ ถ้าพืชเราแข็งแรงสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะฮะ พืชก็จะทนได้ นะครับ ศัตรูพืชก็คือโรคกับแมลงมันก็ไม่ใช่ปัญหา นะฮะเพราะว่าจากการที่ผมสุ่ม ในแปลง นะครับจากการที่ผมสุ่มในแปลงเนี่ยเราไปเดินในแปลงเนี่ยเราจะเห็นว่าเอ๊ะ ต้นไม้ต้นนี้ทำไมมัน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 ไม่ค่อยดีแล้วพอเราเดินเข้าไปปุ๊บเนี่ย ให้สังเกตดูว่าทั้งโรคทั้งแมลงเต็มไปหมดเลย นะครับส่วนที่ต้นแข็งแรงนะฮะ เดินเข้าไปนะฮะ ปัญหาโรคนี่แทบไม่มี นะฮะแมลงมีมั่งเล็กน้อยแต่ไม่ได้ก่อความเสียหายนะ เพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้เนี่ยมันทำให้เป็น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 ข้อ ข้อที่ผมตั้งเป็นสมมติฐานตัวหนึ่งที่ผมเอามาเอามาเอามาศึกษา นะฮะ ว่าเออมันเกิดจากอะไรนะฮะผมก็ไล่จากพืชเพราะว่า ผมตั้งทฤษฎีทฤษฎีหนึ่งที่อาจารย์ดรศรีสง่ากันสูตร นะฮะผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคทาชัยที่ผมเป็นหน้าห้องท่านสมัยผมทำงาน อยู่ อยู่ที่วิทยาลัยเทคนิคอินทราชัยนะฮะท่านสอนมาว่า เวลาจะทำงานนะฮะ เวลามันจะมีปัญหาเนี่ย นะฮะมันต้องมีเหตุแห่งปัญหาปัญหาก็คือการกระทำนะเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากรู้ว่าทำไมมันมีปัญหาเราต้องแตกเหตุให้ได้ นะฮะว่าเหตุมันมีอะไรบ้าง นะผมเอาทฤษฎีตัวนี้มาใช้แล้วผมใช้ทฤษฎีตัวนี้เป็นวิธีแก้ปัญหาของการแก้ปัญหาแบบ PRM นะพอมีปัญหาปัญหาคือการกระทำ นะครับแล้วผมก็จะเริ่มมองว่าโอเคผลของการกระทำนี้เกิดจากอะไร นะเดิมเนี่ยต้นไม้ ดินอ่ะถ้ามันเป็นดินป่าที่อุดมสมบูรณ์นะฮะทุกอย่างมันมีพร้อมอยู่ในดินหมด นะครับเสร็จแล้วเราก็มาปลูกพืช นะฮะปลูกพืชปลูกไปแล้วนะฮะพืชก็ค่อยๆดินก็ค่อยๆเสื่อมค่อยๆเสียหายด้วยหลักและวิธีการต่างๆซึ่งถ้าเราแตกได้เราก็จะรู้ปัญหา นะฮะ มันถึงจะเกิดผลก็คือปัญหาของทุกวันนี้ ก็คือดินเสื่อม นะนี่นี่คือหลักที่ผมทำอยู่นะครับผมขออนุญาตนิดนึงนะฮะเพราะว่าผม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 ทราบแล้วว่าโอเคตรงนี้เป็นผู้เชี่ยวชาญแต่ว่าอีกหลายท่าน จะได้รู้ว่าผมคิดยังไง นะครับพอผมรู้ว่าดินเสื่อมปุ๊บเนี่ยผมก็มาดูว่าในดินเสื่อมเนี่ย อะไรที่แก้ได้ผมแก้จากง่ายไปหายาก นะผมแก้จากง่ายไปหาอะไรง่ายผมแก้ไปก่อนแก้ก่อนจนกระทั่งเหลือยากสุด นะสิ่งที่ผมสรุปได้ก็คือ อินทรีย์วัตถุในดินหายไป เพราะพวกเราไปเน้นใช้แต่เคมี นะ อันที่สองพวกเราถูกหลอกฮะ นะฮะ ว่า อินทรีย์วัตถุในดินที่มันตกทับถมอยู่ใต้ใต้โคนทรงต้นหรือโคนต้นเนี่ยนะฮะมันเป็นที่สะสมของโรคกับแมลง ไปกวาดออกฮะ นะพอเอาพวกนี้ออกเนี่ยการหมุนเวียนของธาตุอาหารก็ไม่มีฮะ เพราะว่าโดยปกติแล้ว ทุกส่วนของพืชไม่ว่าจะเป็นรากลำต้นกิ่งก้านใบดอกผล นะฮะ พอ พืชดูดขึ้นมาประกอบเป็นทรงต้นแล้วนะฮะพอหมดอายุมันก็จะตกทับถมกัน นะครับ แล้วที่มันทับถมกันอยู่ล่างสุดมันก็จะเป็นปุ๋ยหมัก กำลังเป็นปุ๋ย ใบเก่าใบใหม่ที่มันทับถมกันเป็นชั้นน้ำจะเป็นตัวกดลงไป นะน้ำจะเป็นตัวกดลงไปโดยอาศัยจุลินทรีย์หรืออาศัยชีวิตในดิน นะแต่สิ่งที่สิ่งที่พอพอมองข้ามนี้แล้วเสร็จแล้วสิ่งที่สิ่งที่เราถูกสอน เราอาจจะเป็นความมักง่ายทางด้านวิชาการผมขอโทษนะฮะ อาจจะเป็นความมักง่ายทางวิชาการพอเราพอพอชาวบ้านถามเรื่อยก็ช่างเปิด ตอบปุ๊บก็เอาเคมีไปหว่านเวลาหว่านมันหว่านแค่สองตัวมั่งตัวหนึ่งมั่งสามตัวมั่ง นะแต่พืชมันต้องการสิบสามตัวครับเพราะอีกสามตัวมันได้มาจากน้ำกับอากาศ นะความเสื่อมถอยของธาตุย่อยธาตุเสริมก็น้อยน้อยลงน้อยลงน้อยลง นะ มันก็เป็นพืชที่ขาดเหมือนคนขาดเกลือแร่และวิตามิน นะเรากินแป้งเรากินไขมันเรากินโปรตีนแต่เราไม่ได้กินเกลือแร่และวิตามิน เพราะฉะนั้นภูมิต้านทานเรื่องโรคและแมลงก็น้อยลงน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆนะครับแล้วในดินดินเนี่ยพอไม่มีอินทรีย์วัตถุ ไอตัวที่มันดูดซับความชื้นก็ไม่มีตัวที่มันเป็นตัวปิดกั้นระหว่างเม็ดดินเพื่อให้ดินมันคอมแพคกันก็ไม่มี นะตัวที่มันอมน้ำไม่มี นะตัวที่มันทำให้เกิดช่องว่างไม่มีเลย นะ นอกจากไม่มีแล้วมันยังไม่มี ชีวิตในดินไม่มีอาหาร อาหารมันน้อยลงเพราะฉะนั้นเกิดความแร้นแค้นขึ้น นะครับแล้วสิ่งที่พวกเรารู้กันอยู่นะฮะทุกคนก็รู้กันอยู่นะฮะว่าการย่อยของสารอินทรีย์ต่างๆเนี่ยมันจะได้สามประเภท ฮิวมัสฮิวมิกหรือกลุ่มพวกฮิวมิกนะซึ่งพวกนี้ มันทำให้โครงสร้างของดินดี นะแล้วมันเป็นมันเป็นอาหารที่มันให้พลังงานให้เอ่ออันนี้แก่แก่แก่จุลินทรีย์หรือชีวิตในดินตรงนี้ไม่มีหมดเลย แล้วมันเหลือแต่อะไร เอ็น พี เค นะแล้วตรงไหนไม่พอนะ พอพืชแสดงอาการขาดก็ใช้วิธีพ่นเอาทั้งหมดเลย นะเรารากพืช อาณาเขตอิทธิพลรากพืชบริเวณนั้นสิ่งที่ตามมาก็คือความเป็นกรด ของดิน นะซึ่งบังเอิญผมก็ไปเจองานวิจัยว่า ถ้า พี เอช ต่ำกว่าห้า นะฮะถ้าต่ำกว่าห้าจุลินทรีย์กลุ่มที่ก่อโรคจะแข็งแรงถ้าสูงกว่าห้าจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ต่อพืชเราต้านทานโรคจุลินทรีย์ที่ก่อโรคแข็งแรง นะฮะ เรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่ผม เอามารวมใช้ทั้งหมดเลย นะครับผมเอาทุกด้านฮะที่ผมค้นคว้าเจอแล้วเอามารวมใช้กันทั้งหมดเลยนะฮะผมหาแม้กระทั่งว่าตัวไหนที่มันทำให้ เอ่อ เกิดพวกฮิวมัสและฮิวมิก แล้วคุณภาพดีที่สุด นะครับแม้กระทั่งน้ำหมัก นะฮะที่ผมทำอยู่ ถ้าพวกเราสังเกตดูว่าถ้าผมทำน้ำหมักที่ผมทำผมจะต้องใช้เป็นแบบเติม อากาศ ที่ผมเติมอากาศเพราะส่วนหนึ่งก็คือผมไล่อากาศเสีย ที่เกิดจากการ ferment ทิ้ง นะครับนั่นก็คือเรื่องแรกเรื่องที่สองจุลินทรีย์ที่อาณาเขตที่พลรากพืชซึ่งรากพืชเนี่ยมันอยู่ที่ผิวดิน รากพืชมันอยู่ที่ผิวดิน นะครับแล้วกลุ่มจุลินทรีย์พวกนี้เป็นกลุ่มจุลินทรีย์ที่ใช้ออกซิเจนเกือบทั้งหมดฮะ หรือเป็นกลุ่มจุลินทรีย์ที่สร้างออกซิเจนได้เพราะมันมีรงควัตถุ นะครับ พอ พอเอ่อ ผมก็จะใช้จุลินทรีย์ที่ใช้ออกซิเจนเนี่ย เอ่อทำการ ferment น้ำหมักแล้วก็ใช้น้ำหมักตัวนี้ใส่ลงไป นะฮะพวกเราลองดูนะฮะน้ำหมักทั่วๆไปเนี่ยนะฮะ นะฮะส่วนมากจะใช้เป็นน้ำหมักไม่ใช่ส่วนมากทั้งหมดเลยจะเป็นน้ำหมักที่ไม่ใช้ออกซิเจน นะฮะแล้วพวกเราลองเอาไปลดในดินเนี่ยลดติดติดกันสักเจ็ดหรือแปดครั้ง แล้วเสร็จแล้วลองเอาดินตรงส่วนที่ที่ที่ลดอะขึ้นมาดมดูดิฮะ มันก็คือกลิ่นเลนดีๆนี่เองแล้วกลิ่นเลนพวกนี้ท่านก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นมันเป็นพิษต่อรากพืช นะฮะ แล้ว metallic bond เยอะมาก แต่ละส่วนแต่ละอย่างที่ผมผมมันนี่ขึ้นไปเนี่ยผมเกิดจากการแตกปัญหาเป็นข้อข้อเป็นเรื่อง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 เนี่ย ค่อยๆไล่ทีละเรื่องทีละเรื่องทีละเรื่องนะฮะจนกระทั่ง จนกระทั่งเกิดความชัดเจนนะฮะผมถึงเอามาสร้างเป็น คู่มือ ที่จะใช้กับงานของผมนะเดี๋ยวผมจะไล่ให้ให้แล้วก็เสร็จแล้วมารวมตัวกันแล้วเสร็จแล้วมันเป็นยังไง นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้เนี่ยนะ ผมผมผมไล่ออกมาหมดนะฮะ ผมไล่แม้กระทั่ง เอ่องานสอนต่างๆที่ที่เคยมีสอนอยู่อย่างเช่น เอ่อเวลาจะปลูกไม้ผลเนี่ยนะฮะ นะฮะ ทุกเอ่อมีการลองก้นหลุมเอยอะไรเอยซึ่งผมว่าไม่ใช่อย่าไปลองก้นหลุมเลยอย่าไปขุดเลยเมตรคูณเมตรน่ะไม่ต้องไปขุด เพราะเวลารากพืชมันจะเดินเนี่ยนะฮะรากพืชมันจะคิดเองว่ามันจะเดินยังไง นะดินเนี่ยผมไม่เคยสนใจว่ามันจะแข็งขนาดไหน นะแล้วโดยทำวิธีของเราแล้วเนี่ยนะทำวิธีของเราแล้วเนี่ยไม่เกินสองหรือสามเดือนเนี่ยดินมันจะค่อยๆฟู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  นะ แล้วไม่เกินปีหรอกครับ ดินนุ่มเป็นฟุตเลย จอบเนี่ยนะดินแข็งๆเนี่ยจอบนี่สับโพะโพะลงไปเลย นะครับจะไม่เป็นจะเป็นดินแหลกดินเหนียวดินอะไรไม่เคยมีปัญหา ดินเปรี้ยวดินด่างไม่เคยมีปัญหา ดินเค็มก็ไม่ใช่ปัญหา นะฮะเพราะงานผมก็คืองานที่ งานผมงาน PRM เนี่ยก็คืองานเกษตรที่อยู่ที่เอ่อที่อยู่โดยวิธีการทำดินก็คือทำหน้าดินใหม่ ไล่พืชเนี่ยมันสร้างหน้าดิน นะครับแล้วคำว่าสร้างหน้าดินนี่ผมไปเอาแนวคิดตรงนี้มาจากไหนเดี๋ยวผมจะผมจะพูดให้ฟัง นะ ก็จากตำรา ที่เราที่เราที่เรานี่กันอยู่ประวัติที่เขาเขียนกันอยู่ นะ ผมอ่านหนังสือ เรื่องการใช้ปุ๋ยเคมีครั้งแรก นะ กับทุ่งรังสิต นะเขามีเล่านะฮะว่าประวัติสมัยก่อนทุ่งรังสิตเป็นอย่างนี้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  นะ ไม่ค่อยพูดเรื่องดินล่างเนี่ย มันเป็นกฎเลย เพราะว่าเราไถเฉพาะหน้าดินถูกไหมครับ แต่พอ พออุตสาหกรรมการเกษตรเข้ามาปุ๊บเราไปทำร่องจีนปั๊บเราไปกลับดินข้างล่างขึ้นมา เนี่ยเรื่องพวกนี้เนี่ยนะฮะเป็นเรื่องที่ผม เอามาเรียบเรียงใหม่ นะฮะแล้วผมใช้เวลายี่สิบกว่าปี ทั้งเรียบเรียงใหม่ทั้งทดลองทั้งทำ นะ จนแม้กระทั่ง นะหลายส่วนอย่างเช่นเรื่องโรคส้มร่วงนะฮะ นะที่เขาแก้ปัญหาเรื่องโรคส้มร่วงกัน แก้แล้วแก้อีกแล้วแก้ไม่ได้กันเนี่ยนะ จนถึงวันนี้ก็ยังแก้ไม่ได้สุดท้ายต้องไปเอายาปฏิชีวนะอินเจคเข้าไป นะฮะซึ่งผมก็ว่าได้ไม่กี่ปีหรอก เพราะเดี๋ยวมันก็ดื้อยากันหมด นะครับแล้วผมกำลังแก้ปัญหาเรื่องส้มอยู่ที่สวนวังน้ำค้างณเวียงป่าเป้าตรงนั้นห้าร้อยไร่ ซึ่งเมื่อสองวันที่แล้วเจ้าของสวนมาดูงานที่ จังหวัดตราดผมว่าถ้าจะให้ผมช่วย ต้องไม่ปฏิเสธผม ผมไม่เอาอะไรพวกคุณหรอก นะขอคุณอย่างหนึ่ง ต้องเปิดสวนให้ชาวบ้านเข้าไปดู วิธีการแก้ปัญหาเรื่องแรกนะครับ ที่ผมขอเขาพวกเขาอันที่สองคุณต้องมาดูงานผมก่อน ดูงานแล้วคุณมาบอกผมเลยว่าพอใจไม่พอใจถ้าพอใจ ผมถึงจะทำให้ถ้าไม่พอใจไม่ต้องไม่เป็นไร นะครับ นี่นี่คือเงื่อนไขที่ผมยื่นเขา นะครับแล้วก็ผมผมก็ฝากทางกรมไปนิดหนึ่งนะฮะถ้าสนใจจะเข้าไปเก็บข้อมูลด้วยกันก็เชิญ นะครับ นะครับเพราะว่ามันเป็นสวนส้มอีกสวนหนึ่งที่สวนแรกที่ผมทำกับกรมพัฒนาที่ดินก็คือที่จังหวัดน่าน ปีที่ผู้ว่าเขาจะเอาคำขวัญคำว่าแดนดินส้มสีทองออก แล้วผมก็ไปแก้ให้จนกระทั่งสวนส้มที่ไม่เคยเก็บส้มได้เลยได้เก็บเก็บส้มสุกๆนะฮะไม่ได้เก็บส้มอ่อนแล้วมาบ่มนะเก็บส้มสุกๆโดยที่ไม่ได้พ่นยาและสารเคมีเลย นะโดยใช้วิธีการพัฒนาดินแค่นั้นเอง โอเคนะครับนะครับ